ตอนนี้นะคะน้องๆค่ะในสภาวะวิกฤตโควิด -19 น้องๆเองนะคะก็สามารถทำประโยชน์เพื่อสังคมได้ค่ะ เริ่มง่ายๆเลยค่ะ จากใกล้ตัวเราค่ะ น้องๆจะต้องเป็นพลเมืองที่ดีนะคะ โดยจะต้องรักษาตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่อยากจะฝากไว้นะคะ น้องๆจะต้องเป็นผู้ให้ค่ะ เริ่มจากการให้น้องๆจะมีความสุขค่ะ แนวทางการทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะในฐานะสื่อมวลชนนะคะ เราก็พยายามที่จะนำเสนอประเด็นให้กว้างค่ะ ครอบคลุมทุกเพศ ทุกวัย ทุกช่วงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุ ก็สามารถดูข่าวและนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ หน้าที่ของสื่อมวลชนที่จะเป็นสาธารณประโยชน์ และเป็นข้อดีต่อประเทศชาติ นั่นก็คือการนำเสนอข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดค่ะ ไม่เอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นสื่อมวลชน หรือไม่เป็นสื่อมวลชน จะเป็นวัยรุ่นหรือเด็กก็สามารถนำแนวคิดนี้ไปปฏิบัติได้ค่ะ เพราะว่าความยุติธรรมนั้นควรที่จะมีอยู่คู่กับสังคมไทยค่ะ แนวคิดที่จะทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ในเวลานี้ในช่วงการระบาดของโควิด -19 มีอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะแนะนำและก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนในประเทศไทยด้วยค่ะ นั่นก็คือการเป็นจิตอาสาค่ะ ช่วยเหลือในการรับสายโทรศัพท์ของสปสช.ค่ะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะหน่วยงานเองเขามีการเปิดรับสมัครอยู่ อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยมองภาพรวมว่าถ้าหากมีคนช่วยรับสายโทรศัพท์จะช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ และช่วยทำให้ผู้ป่วยนั้นได้เตียงเร็วขึ้นด้วยค่ะแป้งขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังทำความดีอยู่ในตอนนี้นะคะ บางครั้งบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย หรือว่ารู้สึกว่าท้อ แต่ก็ขอให้นึกถึงเอาไว้ค่ะว่าการทำความดีของเรานั้นจะส่งพลังที่ยิ่งใหญ่ไปสู่สังคมไทยค่ะ เชิญชวนน้องๆนะคะ สมัครเข้าโครงการค่ะ เพื่อทำความดีเพื่อสาธารณะนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์จิตสำนึกรักเมืองไทย .com ค่ะ